สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะเราจะมารีวิวหนังเรื่อง How to Train Your Dragon นะคะ ชื่อภาษาไทยก็คืออภินิหารไวกิ้งพิชิตมังกรนะคะ ต้องบอกก่อนว่า เราอะชอบเวอร์ชันแอนิเมชันมาก่อนนะคะ เพราะจริงๆอะเขาทำเป็นเวอร์ชันแอนิเมชันมาก่อนเนาะ คือเราดูอะเรารู้สึกว่า ตัวของชอบน้องเขี้ยวกุด น้องเขี้ยวกุดก็คือเป็นมังกรพันธุ์เพลิงนิลนะคะ ก็คือจริงๆอะในหนังมันจะมี มังกรหลากหลายสายพันธุ์มากนะคะ แต่ว่าตัวของเขี้ยวกุดอะก็คือเพลิงเป็นพันธุ์เพลิงนิลก็คือเป็นพันธุ์ที่มีพลังแปลกใหม่ แล้วก็เหมือนเป็นแบบเวอร์ชั่นแบบพิเศษอะเออเป็นแบบถ้า feel ก็คือเหมือนเป็นนางพญาอะไรเงี้ยก็คือเวลาน้องพ่นไฟคือถ้าเป็นมังกรพันธุ์อื่น เวลาน้องพ่นไฟน้องก็จะเป็นไฟออกมาที่เป็นไฟสีส้มทั่วไปนะคะ แต่ว่าถ้า เขี้ยวกุดนะคะพ่นไฟออกมาก็คือมันจะเป็นลูกไฟสีม่วง แล้วก็คือมีพลังในการทำลายล้างมหาศาลมากเว้ยแล้ว ทีนี้จะมาบอกว่าคืออันเนี้ยเป็น Live Action นะคะ Live Action ก็คือถ้าคนไม่รู้ก็คือเป็นเวอร์ชั่นคนแสดงนะคะ ก็คือ ต้องบอกก่อนว่า ไม่คาดคิดว่า Live Action จะทำให้เรารู้สึกแบบเหมือนย้อนวัยกลับไปเป็นตอนสมัยที่ดูแอนิเมชันตอนเด็กอะก็คือ มีความออกมาแบบคือมันไม่ได้เหมือนเป๊ะ 100%แต่ก็มีความที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออเวอร์ชันคนแสดงคือสนุกทำถึงแล้วก็ถ้าใครยังไม่รู้นะคะ ในเรื่องคนที่ พระเอกก็คือฮิคคับนะคะ ก็คือเป็นลูกชายของหัวหน้าเผ่าชาวไวกิ้งนะคะ เขาไปตั้งรกรากที่เกาะเบิร์กนะคะ ก็คือคนที่พากย์คือเราดูพากย์ไทยเพราะเราชอบดูพากย์ไทยอยู่แล้ว คนที่มาพากย์ไทยเป็นฮิคคับก็คือภูวินนะคะ คือไม่คาดคิดว่าเป็นภูวินเว้ยเพราะว่าคือจริงๆอ่ะเคยดูหนังที่ภูวินพากย์มาก่อนอะไรเงี้ยแต่ ตอนแรกอ่ะไม่รู้ว่าเป็นภูวิน เพราะว่าความรู้สึกคือน้ำเสียงตอนที่แบบว่าเหมือนเคยดูภูวินเล่นละครเล่นหนังเลยคือชอบภูวินอยู่แล้ว แล้วทีนี้แบบมารู้ว่าภูวินเป็นคนพากย์ตัวละครของฮิคคับก็คือเสียงคือได้อะเออแล้วพากย์ดีพากย์เก่ง แล้วก็ตัวของแอสทริกนะคะก็คือเป็นนางเอกก็คือเป็นเพื่อนกับฮิคคับอะไรเงี้ยเออคนที่พากย์ไทยก็คือพี่สยามโมนะคะ คือเราอะเคยดูพี่เขาแบบร้องเพลงคือพี่เขาเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะมาก แล้วไม่คิดว่า พี่สยามโมจะมาพากย์เว้ยเพราะว่าคือเสียงแบบเหมือนคนที่แบบเป็นนักพากย์มืออาชีพอะเออคืออย่างภูวินอะเรายังเคยดูแบบว่าที่เขาเคยพากย์คืออันนี้คือรู้มาก่อนว่าเสียงอะคือเราตอนแรกเอ๊ะใช่ภูวินเปล่าวะแต่คือใช่ แต่คือคาดคิดไม่ถึงก็คือพี่สยามโมมาพากย์เป็นแอสทริกก็คือเหมือนเป็นแบบน้ำเสียงเขาเหมือนเป็นนักพากย์มืออาชีพอะคือเสียงเขาแบบเข้ากับตัวละครอะเออมีความเป็นแบบผู้หญิงแกร่งผู้หญิงที่แบบว่าเหมือนเขาเรียกอะไรแข็งนอกอ่อนในเออคือภายนอกดูเป็นคนเข้มแข็งแต่ภายในก็คือจะมีความแบบว่าต้องการเอาชนะต้องการเป็นที่หนึ่งอะไรเงี้ยคือเลยรู้สึกว่า เซอร์ไพรส์กับการที่พี่สยามโมมาพากย์เป็นแอสทริกในเรื่องมากแล้วก็ในเรื่องอ่ะมันจะมีตัวละคร ที่เป็นเพื่อนพระเอกอ่ะมันจะมี ผู้ชายอีกเดี๋ยวนะมันจะมีผู้ชายไอ้สูงๆคนนึงแล้วก็มีผู้ชายอ้วนๆแล้วก็มีไอ้ผู้ชายที่เป็นตัวเล็กๆแล้วก็มีผู้หญิงอ้วนๆคนนึงคือทั้งหมดมี4คนแล้วก็ แต่ละคนก็จะมี character ที่แตกต่างกันไปอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะมีมังกรคือหลากหลายสายพันธุ์มากคือจริงๆอ่ะชอบดู เกี่ยวกับมังกรเกี่ยวกับพวกไดโนเสาร์อะไรอย่างงี้อยู่แล้วแล้วพอมาดูเป็นเวอร์ชันเนี้ยเวอร์ชัน live action มันเลยทำให้รู้สึกว่า คือจริงๆมังกรมันมีอยู่จริงไงแล้วก็ทำให้เราแบบ impact กับการที่เราดู live action แล้วก็คือเขาทำตัวมังกรออกมาได้แบบน่ากลัวสมจริงอ่ะแล้วในเรื่องมันก็จะมีไอ้นางพญาที่เป็นมังกรที่แบบตัวใหญ่ๆอ่ะที่แบบมีพลังมหาศาลแต่คือตัวจะใหญ่อะไรเงี้ยแล้วก็มันมีความคล้ายไดโนเสาร์ผสมมังกรด้วยเพราะว่าตัวมันใหญ่แล้วก็เวลามันพ่นไฟพ่นพิษออกมามันจะมีแบบเหมือนควันพิษออกมาก่อนแล้วก็พ่นไฟอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าเขาดีไซน์แบบคนที่เขาดีไซน์ออกมาคือไดโนเสาร์แม่งมีความเป็นนางพญาคือแบบเหมือนตอนแรกคิดว่าไม่มีใครสู้ได้อะไรเงี้ยคือมันถ้าสู้จริงๆก็คือสู้ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นแบบพลังมหาศาลมากอะแล้วตัวโคตรใหญ่อะแล้วทีนี้ จะมาบอกว่าในเรื่องอะมันมีมังกรหลายสายพันธุ์ก็คืออะที่เราเท่าที่ความจำได้นะมันจะมีมังกรที่มี2หัว2หัวก็คือหัวหนึ่งอะจะพ่นแก๊สหัวหนึ่งจะพ่นไฟก็คือมันจะคอยแบบว่า คอยช่วยเหลือกันอะแล้วก็จะมีมังกรที่แบบมันจะเป็นตัวเล็กๆอะตัวเล็กๆแต่นี่คือก็มีความสู้เก่งอยู่สู้เก่งไหมก็ต้องใช้เทคนิคนิดนึงในการสู้แล้วก็จะมีมังกรที่มันจะเป็นจำชื่อไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะพันธุ์แต่ว่ามันจะเป็นตัวอ้วนกลมๆอ่ะมันจะชอบกินดินกินอะไรเงี้ยคือดูเหมือนไม่อันตรายแต่จริงๆน้องก็มีความน่ารักปุกปิ๊กอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็อีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือจะเป็นมังกรที่มีความ โหดขึ้นมาในระดับหนึ่ง ก็คือเป็นมังกรที่ คือทั้งตัวมันจะมีไฟแบบท่วมทั้งตัวแล้วก็พ่นไฟไงคือมีความแข็งแกร่งมีความอะไรเงี้ยแล้วในเรื่องก็คือชอบตัวละครที่เล่นเป็นพ่อของฮิคับอ่ะคือเป็นหัวหน้าเผ่าอ่ะคือพ่อของฮิคับอ่ะคืออยากให้ฮิคับมาเหมือนเป็นแบบว่าสานต่อ ที่แบบเป็นชาวไวกิ้งคือชาวไวกิ้งเท่ากับต้องฆ่ามังกรอะไรเงี้ยแต่พอเรื่องราวก็คือถ้าใครเคยดูมาก่อนนะคือเรื่องราวก็คือ ตัวของฮิคับอ่ะไปเจอกับเพิงนินก็คือเขี้ยวกุดคือเขี้ยวกุดเป็นพันธุ์เพิงนินนะเป็นพันธุ์ที่แบบ เขาเรียกอะไรเป็นพันธุ์พิเศษก็คือเขี้ยวกุดอ่ะ มันเขี้ยวกุดมันน่ารักอ่ะมันเอ็นดูมันมีความแบบมันเป็นมังกรที่แบบน่ารักเหมือนมังกรเด็กอ่ะแล้วคือภาพสวยสมจริงมากคือ visual effect คือดีอ่ะแล้วหนังเรื่องนี้คือเป็นหนังที่แบบดูได้ทุกเพศทุกวัยเพราะว่าหนังมันดูแล้วเพลินอ่ะแล้วมันสนุกอ่ะแล้วมันมีความแบบมีความซึ้งมีความรักมีความแบบว่าพ่อลูกมีความอะไรคือทุกอย่างมันอยู่ในหนังเรื่องนี้หมดอ่ะมันไม่ใช่แค่แบบว่าไวกิ้งต้องไปล่ามังกรมันยังมีความแบบความรักความเข้าใจความผูกพันว่าทำไม พวกมังกรอะต้องออกไป เขาเรียกอะไรเหมือนในเรื่องอะมังกรอะมันจะไปขโมยแบบว่าเสบียงอาหารของชาวไวกิ้งมาอะไรเงี้ยเออมันจะเราถ้าเราอยากรู้ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูนะอยากรู้ว่าทำไมมังกรเหล่านั้นต้องทำ แบบนั้นทำไปเพื่ออะไรอะไรเงี้ยต้องมาดูในหนังในหนังเขาจะมีเฉลยคือมันมีปมหลายอย่างมากในหนังอะเออก็เลยรู้สึกว่าชอบดูเพลินแล้วก็มันมีความแบบทั้งตลกทั้งซึ้งทั้งมันคือทุกอย่างรวมอยู่ในหนังเรื่องนี้แล้วก็คนที่พากย์อะคือพากย์ไทยคือแบบคือเขาพากย์ดีแล้วเขาพากย์แบบตรงกับ character ของตัวละครคือน้ำเสียงมันเข้ามันเลยทำให้รู้สึกว่าเออเราชอบหนังเรื่องนี้อะเออก็จะมาบอกว่าเรื่องนี้นะคะเราให้ไปเลย10เต็ม10นะคะเพราะว่าหนังโคตรดีไม่มีที่ติชอบมากแล้วก็ ขอพูดอีกฉากหนึ่งอันนี้ จะพูดว่า spoil ได้ไหมก็นิดนึงอะขอนิดนึงคือมันจะมีฉากที่ ตัวของฮิคคับอะเอาปลาไปให้กับเขี้ยวกุดเออแล้วก็คือมีปลาหลายสายพันธุ์อะไรเงี้ยแล้วทีนี้มันจะมีนางก็จะแบบว่าอะอันนี้เป็นปลาแซลมอนเป็นปลาอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วทีนี้ <laughs> เหมือนตัวฮิคคับอะเอาปลาไหลออกมาให้เขี้ยวกุดแล้วเหมือนเขี้ยวกุดอะไม่ชอบปลาไหลเหมือนมังกรน่าจะกลัวปลาไหลมั้งเออทีนี้แล้วทีนี้มันก็จะมีฉากที่ต้องประลองกันอะเออแล้วทีนี้เหมือนตัวฮิคคับอะคือไม่ฆ่ามังกรคือเป็นคนที่แบบเหมือนมีความเข้าใจ ตัวมังกรว่าเออมังกรแบบต้องการอะไรคือเราไม่จำเป็นต้องฆ่ามังกรอะไรเงี้ยเออแล้วทีนี้ฮิคคับก็เอาปลาไหลอะติดตัวไว้แล้วพอมังกรมันได้กลิ่นมันก็ไม่ชอบอะไรเงี้ยเออแล้วแบบคือตัวของฮิคคับมันไม่ได้สู้เก่งเหมือนแอสทริกหรือพวกคนอื่นๆเหมือนพ่ออะไรเงี้ยไม่ได้มีความแข็งแกร่งขนาดนั้นแต่ว่าตัวของฮิคคับมันมีความฉลาดอะมันมีความแบบเอาตัวรอดได้มันมีความที่แบบคือคนอื่นไม่มีแบบฮิคคับอะเออคือฮิคคับแม่งฉลาดแล้วแม่งแบบเป็นคนที่ไหวพริบดีตอนแรกดูเหมือนแบบเออจะดูไม่ได้เรื่องใช่ป่ะดูเหมือนแอสติกเป็นผู้นำดูต่อสู้เก่งแต่ ฮิคคับคือมันใช้ความแบบ ต่อมันใช้ความมันไม่ได้ต่อสู้เก่งอะมันใช้ความสมองความการประดิษฐ์คือฮิคคับมันเป็นตัวละครที่ เก่งเออเก่งในด้านการประดิษฐ์เก่งในด้านการก่อสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาคือเป็นคนที่ฉลาดอะเออก็เลยรู้สึกว่าชอบตัวละครฮิคคับมากแล้วก็ชอบเขี้ยวกุดเพราะว่าน่ารักเออพอเขาเข้าฉากด้วยกันนะฮิคคับกับเขี้ยวกุดคือมีความน่ารักมีความเอ็นดูอะเออแล้วพ่อก็คือตอนแรกๆก็เหมือนจะไม่เข้าใจลูกแต่ดูไปดูมาก็เออมีความเข้าใจลูกมีความอะไรอย่างงี้ก็ชอบตัวละครพ่อคือเล่นดีมีความแข็งแกร่งมีความเป็นแบบสมกับหัวหน้าเผ่าอ่ะมีพลังคือชอบตัวละครพ่อด้วย อย่าลืมมาดูกันนะคะทุกคนหนังโคตรดีแนะนำโอเคไปแล้วค่ะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย